สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูน ตามคำเรียกร้องนะครับสำหรับท่านที่สนใจในอินเวอร์เตอร์ไฮบริด off grid ยี่ห้อ Anern รุ่น 6,200 วัตต์ Pro นะครับ มีหลายคนสอบถามเข้ามาว่าอินเวอร์เตอร์ที่มาจากโรงงานครับสามารถใช้งานได้เต็มที่กี่วัตต์นะครับวันนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูว่าอินเวอร์เตอร์ที่มาจากโรงงานใช้งานเต็มที่จะได้สักเท่าไหร่นะครับให้เหมือนกับเครื่องที่ผมซ่อมมานะครับว่าตัดที่กี่วัตต์สำหรับอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับก็มีส่งมาซ่อมเป็นปกติทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นที่ถูกหรือว่ารุ่นที่แพงนะครับแพงแค่ไหนถ้าต่อใช้งานไม่เป็น ก็มีโอกาสที่จะพังได้เหมือนกันครับจะเห็นว่าแพ็กเกจของ Anern แพ็คกล่องมาแบบนี้เลยครับ2ชั้น อันนี้ผมสั่งมาจากต่างประเทศนะครับมาให้คุณลูกค้า หลายท่านสั่งมาจากต่างประเทศเหมือนกันนะครับเอามาใช้งานได้ไม่เท่าไหร่ก็พังก็อาจจะเป็น สั่งมาจากโรงงานต่างกันนะครับที่ผมสั่งมา ภายในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือกับ Wi-Fi ครับ แบบนี้เลย แพ็คมาอย่างดีนะครับห่อโฟมมารุ่น 6,200 วัตต์โมเดล AN-SC102-Pro 6002 ตัวนี้มีหลายท่านใช้งานอยู่นะครับบางคนใช้งานแล้วไม่เห็นแผงนะครับหรือว่าใช้แผงแล้วเครื่องไม่ทำงานครับก็ต้องมาดูสเปคการใช้งานของมันนะครับมาดูที่ PV in เครื่องนี้ต้องการที่ 90 จนถึง 450 ทำงานได้ดีที่ 240 จนถึง 450 อย่างที่ผมเคยบอกหลายๆท่านครับที่ใช้อินเวอร์เตอร์รุ่นนี้ แผงโซลาร์เซลล์ควรจะมีที่ 240 ขึ้นไปนะครับแล้วก็ไม่เกิน 450 บางคนใช้แผง 10 แผงขึ้นไปครับเครื่องไม่ทำงานก็ไม่ต้องสงสัยนะครับผมเคยเตือนไว้แล้วนะครับว่าทำไมต้องใช้แผงไม่ควรเกิน 9 แผงต่อ 1 string นะครับแล้วสามารถต่อได้ไม่เกิน 2 string ตอนนี้ขนาดแผงโซลาร์เซลล์มีมาเยอะมากนะครับแผง 600 700 ก็มีครับถ้ามาใช้กับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ต้องดูสเปคดีๆนะครับถ้าใช้แผงเกินสเปคของเครื่องนะครับเครื่องก็อาจจะไม่ทำงานอินเวอร์เตอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับถ้าใช้งานเป็นจะไม่มีปัญหาใดๆเลยครับสำคัญที่สุดก็คืออุปกรณ์ต่างๆนะครับที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็น ฟิวส์ด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ Surge Protection Breaker DC นะครับของแผงก็ต้องดูสเปคของเบรกเกอร์ด้วยว่าควรใช้กี่แอมป์ Sino timer ด้าน AC out เบรกเกอร์ด้าน AC out สำคัญมากนะครับเบรกเกอร์ด้าน AC in ก็เช่นกันเลือกขนาดให้ถูกต้องกับอินเวอร์เตอร์ที่ใช้ด้วยนะครับ ยกเข้ามาทดลองในห้องซ่อมของผมเลยนะครับ จะได้รู้เป็นเครื่องใหม่ๆที่มาจากโรงงานนะครับ ยังไม่ผ่านการซ่อมมานะครับ มีวอยรับประกันอยู่นี่นะครับ เป็นของปี 2023 เดือนสิงหาคม แบตเตอรี่ที่ใช้ในการทดสอบนะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ NMC 811 ขนาด 141 แอมป์สำคัญที่สุดก็คือเบรกเกอร์ที่ใช้กับแบตเตอรี่และอินเวอร์เตอร์ครับ ต้องเป็นเบรกเกอร์ MCCB แบบนี้ ถ้าใครใช้เบรกเกอร์เล็กๆแบบนี้นะครับ ไม่แนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อสายต่างๆ เปิดนะครับ ด้าน AC out ผมจะใช้พัดลมความร้อนตัวนี้นะครับ ในการทดสอบมีอยู่ 2 ตัว ตัวหนึ่งใช้ไฟที่ 2 กิโลวัตต์ หรือว่า 2,000 วัตต์ครับ สายแบตก็สำคัญมากนะครับ ให้ใช้สายทองแดงเต็มแบบนี้ หรือว่าจะใช้สายแบบนี้ก็ได้นะครับ ที่ใช้กับ power รถยนต์ สายเส้นนี้ครับเบอร์ 35 ตอนนี้ผมต่อสายแบตเรียบร้อยแล้วนะครับ มาตรฐานการใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ก็ต้องจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ใครจะว่ายังไงก็ช่างให้ทำตามผมนะครับ ตอนนี้ผมจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการใช้งานทุกครั้งก็ต้องมีการตั้งค่า โดยการจ่ายไฟเข้าด้าน AC in นะครับ เป็นอันดับแรก เสียบเข้าไปเลย เมื่อมีไฟ AC in เข้าเครื่อง หน้าจอของเครื่องก็จะเปิดแบบนี้ จะเห็นว่าตอนนี้แรงดันของแบตเตอรี่มีที่ 56 โวลต์ และมีไฟด้าน AC อยู่ที่ 230 โวลต์นะครับ เนื่องจากในห้องของผมนะครับ ใช้ไฟจากโซล่าเซลล์เป็นหลักนะครับ ไฟที่มาจากอินเวอร์เตอร์อยู่ที่ 230 โวลต์ และจะสังเกตเห็นว่ามีลูกศรชี้แบบนี้นะครับ แปลว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรมานะครับ มีไฟจาก AC ชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ เข้าไปดูการตั้งค่า กดปุ่ม Enter ค้างไว้นะครับ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ เมนูที่ 1 ตั้งเป็น SUB นะครับ มาจากโรงงาน ผมจะตั้งเป็น SBU นะครับ เมนูที่ 2 กระแสชาร์จนะครับ โดยรวมเขาตั้งมาที่ 60 นะครับ แบตเตอรี่ 100 ให้ตั้งที่ 30 แอมป์นะครับ ถ้าแบตเตอรี่ 200 ให้ตั้ง 40 เมนูที่ 3 ตั้งเป็น APL เมนูที่ 5 นะครับ เป็นชนิดแบต ต้องตั้งค่าเป็น use นะครับ เพื่อเราจะตั้งค่าเอง เมนูที่ 6 นะครับ ตั้งเป็น LTD โหลดเกินให้ตัด เขาตั้งเป็น LTD นะครับ ผมจะตั้งเป็น LTE ครับ เปิดใช้งาน เมนูที่ 7 นะครับ เป็นอุณหภูมิถ้าเกินก็ให้ตัดตัวนี้เขาไม่ได้ตั้งมานะครับ ผมจะเปิดไว้ เมนูที่ 9 เป็นความถี่ด้าน AC out ครับ เมนูที่ 10 เป็นแรงดันด้าน AC out เมนูที่ 11 เป็นกระแสชาร์จด้าน AC นะครับ ก็อยู่ที่เมนูที่ 16 อีกทีว่าเราเลือกเอาอะไรชาร์จนะครับ เมนูที่ 12 ครับ ก็คือตัดจากแบตเตอรี่ไปใช้การไฟฟ้านะครับ เมื่อแบตเตอรี่อ่อนจนถึงค่าที่เราตั้งไว้ครับ มันก็จะตัดไปใช้ไฟจากการไฟฟ้าหรือว่าบายพาสครับ เมนูที่ 13 ก็คือกลับมาใช้แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของเราระบบ 48 โวลต์นะครับ ถ้าเป็น NMC นะครับ ก็จะตั้งประมาณ 52 จนถึง 54 นะครับ ก็ต้องดูการทำงานของมันด้วยนะครับ ว่าควรจะตั้งเท่าไหร่ เมนูที่ 16 นะครับ ก็อย่างที่บอก ถ้าเราตั้งเป็น SNU ก็คือใช้จากโซลาร์เซลล์แล้วก็การไฟฟ้าช่วยกันชาร์จนะครับ ผมจะตั้งเป็น OSO เพื่อให้ชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวครับ เมนูที่ 18 ก็คือเสียงปุ่มกดครับ เมนูที่ 19 นะครับ ในเครื่องนะครับตั้งเป็น ESP ถ้าตั้งแบบนี้ เวลาเราดูข้อมูลหน้าไหนนะครับ มันจะกลับไปหน้าแรก ผมจะตั้งเป็น TEP ครับ เห็นว่าพัดลมเงียบไปแล้ว เมื่อเราเปลี่ยนโหมดการชาร์จนะครับ มันก็หยุดชาร์จ เมนูที่ 20 ครับ ไฟหน้าจอนะครับ จะเปิดไว้หรือไม่ ถ้าเปิดไว้ก็เป็น on นะครับ LON ถ้าไม่เปิดก็ LOF นะครับ เมนูที่ 22 เป็นเสียง alarm นะครับ ก็ตั้ง alarm ไว้ครับ เมนูที่ 23 นะครับ เป็นบายพาสถ้าอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ ไม่มี Chrono Timer หรือว่าไม่ได้ต่อ AC in ไว้นะครับ ก็ให้ตั้งเป็น BYE ครับ เมื่อเครื่อง Overload มันก็จะทำการ shutdown หรือบายพาสนะครับ เมนู 25 ตั้งเป็น FEN เมนูที่ 26 นะครับ เป็นแรงดันชาร์จนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ NMC ก็จะตั้งไว้ที่ 57.8 นะครับ ตามสเปคของแบตเตอรี่ NMC สามารถตั้งได้เต็มจนถึง 58.8 แต่ผมจะตั้งไว้ที่ 57.8 นะครับ เท่ากับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเลยนะครับ เมนู 27 นะครับ ก็คือโวลต์ลอย โวลต์ลอย เมื่อโซลาร์เซลล์ชาร์จจนถึงโวลต์ลอยแล้วนะครับ เครื่องก็จะทำการหยุดชาร์จนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ 57.5 ครับ ถ้าใครใช้ลิเธียมฟอสเฟต 16S นะครับ ตั้งแบบผมได้เลย เมนูที่ 29 นะครับ ก็คือต่ำตัด shutdown ครับ ตัวนี้ถ้าไม่มีไฟ AC in ถ้าแรงดันถึงค่าที่เราตั้งไว้นะครับ เครื่องก็จะทำการปิดแล้วก็ shutdown นะครับ ส่วนมากก็จะตั้งไว้ที่ 46-47 โวลต์ครับ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตหรือแบตเตอรี่ลิเธียม NMC นะครับ จะตั้งประมาณนี้ ตั้งไว้ที่ 46.5 ละกันนะครับ 30 นะครับ ตั้งเป็น EDS ครับ เมนูที่ 31 นะครับ อันนี้เป็น Equalization นะครับ ในการ balance แบตนะครับ ก็ตั้งให้เท่ากับโวลต์ลอยก็ได้นะครับ เมนู 33 เมนู 34 เมนู 35 เมนู 36 แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือเมนูที่ 37 เมนูที่ 37 คือการตั้งค่า on grid นะครับ ถ้าตั้งเป็น HYD นะครับ ก็คือใช้งาน on grid ครับ แต่ผมไม่แนะนำคลิปการใช้งานนะครับ เคยทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับ เมนูที่ 38 ครับ เป็นการตั้งค่ากระแสการใช้งาน on grid นะครับ ว่าจะให้ on grid ผลิตออกมากี่แอมป์นะครับ ก็เอา 10 คูณ 220 นะครับ ก็จะเป็นวัตต์ที่ on grid สามารถผลิตได้นะครับ อันนี้เป็นไฟที่อยู่ด้านบนนะครับ ถ้าเราตั้งเป็น LON ไฟด้านบนก็จะออกครับ ก็ไม่มีแล้วครับ มีเท่านี้ จะเห็นว่าเมื่อเราตั้งค่าใหม่นะครับ ลูกศรต่างๆ จะไม่มีแล้วครับ ผมจะต่อปลั๊ก MC4 เข้าเครื่องครับของแผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้ในการทดสอบเป็นแผงขนาด 280 วัตต์โพลีจำนวน 10 แผงครับ เนื่องจากว่าแผงรุ่นนี้แรงดันมันต่ำเลยใช้ที่ 10 แผงได้นะครับ แต่แผงปัจจุบันนะครับ 450 วัตต์ขึ้นไป ให้ต่อได้ไม่เกิน 9 แผงครับ ถ้าจะใช้เกิน 9 แผงให้ต่อเป็น 2 string อย่างเช่น string ละ 6 แผง 2 string ก็จะเป็น 12 แผงครับ ผมจะจ่ายไฟด้านแผงโซลาร์เซลล์เข้าเครื่อง เปิดแล้วจะสังเกตเห็นแรงดันของแผงโซลาร์เซลล์มาที่ 384 มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มานะครับ มีสัญลักษณ์ขึ้นมาแล้วนะครับ มีลูกศรชี้เข้าเครื่องแล้วก็ชาร์จลงแบต ก็แปลว่าระบบ charger ทำงานครับ มาดูการชาร์จกันครับ ชาร์จลงแบตที่ 12 แอมป์ ผมตั้งไว้ที่ 30 แอมป์ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความสามารถของแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ ว่าสามารถชาร์จมาได้เท่าไหร่ ตอนนี้ก็เช้าอยู่ครับ เห็นว่าขึ้นที่ 16 17 เมื่อ boost buck ทำงานนะครับ แรงดันของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะแกว่งแบบนี้ เนื่องจากว่าเช้าอยู่นะครับ แรงดันก็ตกเป็นธรรมดา ผมจะตัดไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ออกนะครับ และผมจะตัดไฟด้าน AC in ออกนะครับ ให้เหลือแต่แบตเตอรี่อย่างเดียว เมื่อไม่มีทั้งไฟ AC in และแผงโซล่าเซลล์ครับหน้าจอก็จะดับเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เปิดสวิตช์ power on ของเครื่องนะครับ สวิตช์ power on ของเครื่องใช้ในการจ่ายไฟ AC out อย่างเดียวนะครับเวลาชาร์จไม่จำเป็นต้องเปิดสวิตช์ด้าน power on เมื่อถอดไฟทั้งสองแหล่งจ่ายออกแล้วผมจะเปิดสวิตช์ power เอาละครับตอนนี้มีไฟด้าน AC in แล้วยังไม่มีการใช้งานนะครับอยู่ที่0 วัตต์ ปิดฝาให้สวยงามนะครับผมจะทำการเปิดโหลดที่ 2,000 วัตต์ จะเห็นว่าที่หน้าจอนะครับแสดงที่ 2,200 วัตต์ 2,300 วัตต์ 2,500 วัตต์ แล้วก็ลดลงไปนะครับ กินกระแสแบตเตอรี่ที่ 46 แอมป์ครับเครื่องนี้ข้อดีก็คือแสดงพร้อมกันเลยนะครับว่าดึงกระแสไปใช้ที่กี่แอมป์แล้วดึงโหลดที่กี่วัตต์ครับ ไม่มีทั้งไฟแผงโซล่าเซลล์แล้วก็ไม่มีทั้งด้าน AC in ครับตอนนี้เหลือแต่แบตเตอรี่อย่างเดียว แบตเตอรี่ของผมมีที่ 50 โวลต์นะครับ เปิดโหลดอีก 2,000 แล้วนะครับ ขึ้นมาที่ 4,200 วัตต์ 4,300 วัตต์ 4,390 วัตต์นะครับเห็นเมื่อกี้พัดลมที่เครื่องเริ่มเร่งแล้วนะครับ ผมจะเพิ่มโหลดอีก ขึ้นโค้ด 07 แล้วนะครับก็แปลว่า Overload ดูไม่ทันนะครับแสงมันเข้า ปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใหม่ขอขยับกล้องเข้าใกล้ๆอีกทีนะครับ เปิดเครื่องอีกครั้ง ตอนนี้ดึงโหลดทิ้งไว้เลยที่ 4,000 วัตต์ครับ 6,000 กว่าครับ เนื่องจากว่ามันกระชาก ที่ผมกล้าทดสอบแบบนี้ก็เพราะว่าผมมั่นใจในตัวเครื่องนะครับแล้วก็มั่นใจในแบตเตอรี่ของผมด้วยนะครับว่าสามารถดึงใช้งานได้เต็มที่จริงๆ ตอนนี้โหลดอยู่ที่ 3,800 วัตต์ครับ เปิดอีก 400 เป็น 4,300 เปิดอีก 500 นะครับ เป็น 4,700 หาอะไรมาบังก่อนนะครับ อยู่ที่ 4,700 วัตต์ครับ สายแบตเริ่มร้อน จะเพิ่มอีก 500 นะครับ เป็น 5,230 เพิ่มอีกนะครับ เป็น 5,690 วัตต์ ขึ้นโค้ด 07 แล้วนะครับ แล้วก็ตัดไป นี่นะครับ อินเวอร์เตอร์ 6,200 วัตต์ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อย่าคิดว่าอินเวอร์เตอร์มันจะสามารถจ่ายได้เต็มที่ตามกำลังเครื่องที่บอกนะครับ เนื่องจากว่าผมเป็นช่างนะครับ แกะดูด้านในมันก็เป็นอินเวอร์เตอร์ฟ้าขาวดีๆนี่แหละครับ แต่มันจะต่างกันตรงที่โปรแกรมแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่มีคุณภาพขึ้นครับ ที่เขียนไว้ที่ 6,200 ก็เพราะว่ารองรับการกระชากของเครื่อง ทดสอบให้ดูเท่านี้ละกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูน และช่างเอ๋ลำพูน CS2 รวมไปถึงทางเพจ Facebook ช่างเอ๋ลำพูนแฟนเพจครับ ขอบคุณครับ